ถ้าคุณอยากเล่น Minecraft ที่มีภาพสวยๆแบบนี้ และวันนี้เราอยู่กับ Shader ที่มีชื่อว่า Climax Graphics นั่นเองครับ โอเคครับ มาดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่านะครับ ตัวของ Climax Graphics นะครับ ก็คนทำก็คือคนนี้นะฮะ แล้วก็เขาบอกว่าต้องใช้ Minecraft Preview นะครับ ก็ หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดสามสิบ ขึ้นไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Android นะครับ ก็จะเป็น Beta นั่นเองนะ ไว้เรียบร้อยนะฮะ นี่นะฮะ ก็ภาพในเกมก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ นะฮะ ดาวน์โหลดก็ตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะ นี่นะครับ ก็กด get download ไปนะครับ Minecraft Preview ในคอมเล่นยังไงนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ Minecraft Launcher นะครับ จากนั้นก็มาที่ Minecraft Bedrock Edition ตรงนี้นะฮะ เลือกเวอร์ชันนะครับ ให้เลือกเป็น Preview นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดหรือว่ากดติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากที่ได้ไฟล์มาแล้วนะครับ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็กดเปิดด้วย แล้วก็เลือก Minecraft Preview นั่นเองนะฮะ นี่นะครับเขาก็จะติดตั้งให้เราอัตโนมัตินะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปที่ Setting แล้วก็เข้าไปที่ Global Resources ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Active ตัวของ Climax Graphics ให้เรียบร้อยนะนี่นะครับ ก็เขาก็จะมาอยู่ในหน้า Active ตรงนี้นะฮะ ในตอนที่เราสร้างโลกเนี่ยนะครับ เราต้องมาเปิดตรงนี้นะครับ Experiment ตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนมานะครับ หาคำว่า Render Dragon Feature for Creator นะครับ ตัวนี้ต้องเปิดนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะ จากนั้นก็กดสร้างโลกได้เลยครับ โอเคครับ พอเข้ามาในเกมนะครับ ภาพก็จะยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ให้เรากดที่ Setting นะครับ มาที่วิดีโอ แล้วก็เลื่อนลงล่างสุดนะครับ เราจะเห็นคำว่า Graphic Mode นะครับ ให้เราเปลี่ยนจาก Simple หรือว่า Fancy นะครับ เปลี่ยนเป็น Deferred Technic Preview นั่นเองนะครับ ถ้าใครเปลี่ยนไม่ได้นะครับ นั่นก็คือเครื่องไม่รองรับนั่นเองนะ หรือว่าใช้ตัวของ Resource Pack ที่ไม่รองรับนั่นเองนะครับ ส่วนการตั้งค่า ผมก็จะตั้งค่าไว้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมภาพที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่มีคำถามนะครับ ก็สามารถถามไว้ใต้เม้นต์คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบายครับ